สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวลู่วิ่งไฟฟ้า RUNWAY รุ่น HYDRA 3.0 นะครับลู่วิ่งไฟฟ้าโครงสร้างเหล็กแข็งแรงรองรับน้ำหนักผู้เล่นเนี่ยได้ถึง 120 กิโลกรัม ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ สวยงามทันสมัย มีขนาดที่พอเหมาะกับการออกกำลังกายภายในบ้านครับ
มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด 3.0 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด 14.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดความยาวของลู่วิ่ง 115 เซนติเมตร ขนาดความกว้าง 42 เซนติเมตร เมื่อเทียบราคาถือว่าตัวนี้คุ้มค่า คุ้มราคาจริง ๆ ครับ เท่านั้นยังไม่พอ สามารถปรับความชันได้ 3 ระดับ ใช้งานง่าย ไม่จุกจิก เพียงแค่ดึงสลักออก และเลือกความชันที่ต้องการ และมาพร้อมกับโปรแกรมการวิ่งสำเร็จรูป 12 โปรแกรม ระบบจะคำนวณค่าต่างๆ ระยะทาง ความเร็วให้เราอัตโนมัติ เรามาดูกันที่แผงคอนโซลกันหน่อยดีกว่านะครับ แผงคอนโซลมีขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจน ออกแบบให้ความสะดวกสบาย ในการวิ่งทั้งฟังก์ชันและจอแสดงผล พร้อมบอกค่าสถานะต่างๆ Calorie Heart Rate Speed Time Distance เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีปุ่มลัดความเร็ว เพียงแค่กดปุ่มความเร็วจะปรับไปที่ 3 6 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอัตโนมัติ และยังมีที่วางแก้วน้ำ พร้อมที่วางโทรศัพท์และแท็บเล็ต ช่องเสียบ USB และสาย AUX พร้อมมีลำโพงในตัว ให้คุณเพลิดเพลินผ่อนคลายขณะออกกำลังกาย ลู่วิ่งของเรายังมีระบบ Safety Key ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่ง เมื่อเราลื่นล้มแล้ว ตัว Safety Key จะหลุดออกจากเครื่อง เครื่องก็จะค่อยๆ หยุดเองโดยทันที และนอกจากนี้เจ้าตัวนี้ยังมีแผ่นแม่เหล็กอยู่ที่ด้ามจับ เพียงแค่คุณจับ อัตราการเต้นของหัวใจจะแสดงผลออกมาที่หน้าจอ และยังมีปุ่มลัดพิเศษ สามารถควบคุมการเปิดปิดของเครื่อง และเพิ่มความเร็ว ลดความเร็วได้อีกด้วย เรามาดูกันที่ระบบรองรับการกระแทกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสปริงกันกระแทก 6 จุด เพื่อ support แรงกระแทกของข้อต่อและข้อเท้า พับกางสะดวกด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก เพียงแค่ใช้เท้าแตะเบาๆ ลู่วิ่งก็จะค่อยๆ ลงมาพร้อมใช้งาน พร้อมล้อลากเคลื่อนย้ายเก็บได้อย่างสะดวกสบาย
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับตอนนี้นะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง และสามารถผ่อนชำระกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้สูงสุด 10 เดือนครับผม อย่าลืมนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาลู่วิ่งไว้ใช้ในบ้าน อย่าลืมนึกถึง RUNWAY ครับ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.runwaysport.net นะครับ